จะปล่อยคนนับสิบล้านอยู่โดยไม่มีเงินไม่ได้ จาตุรนต์แนะรัฐจ่าย ห้าพัน ช่วยทุกราย เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน นายจาตุรนต์ ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ว่า จะปล่อยให้คนนับสิบล้าน อยู่กันไปโดยไม่มีเงินไม่ได้ โครงการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท กำลังประสบปัญหายุ่งเหยิงและแก้ไม่ตกง่ายๆ ทำให้การจ่ายเงินล่าช้าและผู้ที่ตกงานหยุดงานขาดรายได้ นับสิบล้านคนต้องอยู่โดยไม่มีเงินใช้มาสามสัปดาห์ และยังไม่มีใครรู้ว่าจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่ การที่ตัวเลขผู้สมัครขอรับการเยียวยาในโครงการนี้มีมากเกินกว่าที่คาดไว้มากเป็นเพราะโครงการนี้ไม่ได้กำหนดให้ชัด ตั้งแต่ต้นว่าจะเยียวยาเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบเฉพาะจากการที่ทางราชการสั่งปิดสถานที่ต่างๆ และหยุดดำเนินกิจการที่สำคัญ ไม่มีนโยบาย ช่วยให้ผู้ประกอบการต้องปิดกิจการ ให้สามารถรักษาคนงานไว้ อย่างที่หลายประเทศทำกัน จึงทำให้มีคนตกงาน หยุดงานมากกว่าที่ควรจะเป็นหลังจากนั้น การที่กิจการหลายประเภท ถูกสั่งให้ปิด ก็ส่งผลกระทบต่อกิจการอื่นที่ไม่ได้ถูกสั่งปิด ทำให้ต้องปิดไปด้วย และเมื่อเวลาล่วงเลยไป กิจการอีกจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบ จากเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจในประเทศในภาพรวม ก็ต้องปิดลงหรือไม่ก็ต้องปลดหรือลดคนงานผู้เดือดร้อนจึงมากขึ้นอีกหลายเท่า และต่างก็ต้องการใช้สิทธิจากโครงการนี้ เริ่มแรกรัฐบาลประกาศจะเยียวยาคนเพียง สาม ล้านคน แต่มีคนสมัครเข้ามามากก็ปรับเพิ่มตัวเลขเป็น แปดถึงเก้า ล้านคน ล่าสุด มีผู้สมัครมากถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคนในจำนวนนี้มีทั้งผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์และไม่เข้าหลักเกณฑ์ แต่เนื่องจากมีฐานข้อมูลน้อย ทั้งคนที่อยู่ในระบบภาษี คนทำงาน คนว่างงาน อาชีพอิสระ เกษตรกร คนยากจน และผู้รับสวัสดิการ ล้วนไม่มีข้อมูลที่ครอบคลุมและชัดเจน การคัดกรองจึงยุ่งยาก และใช้เวลานานถึงวันนี้ เพิ่งมีการคัดกรองไป เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านคน เท่ากับยังไม่ได้คัดกรองอีก สิบสาม ล้านคน ผ่านเกณฑ์ไปเพียง หนึ่งจุดหกแปด ล้านรายเท่านั้น หากยังดำเนินการได้ช้าอย่างนี้ถึงสิ้นเดือนก็อาจจะยังคัดกรองไม่เสร็จก็ได้ หมายความว่าคนหลายล้านคนที่ไม่มีรายได้จะต้องอยู่กันไป โดยไม่มีเงินใช้เป็นแรมเดือนทีเดียว ทางออกเฉพาะหน้าที่ดีที่สุดขณะนี้รัฐบาลคงต้องยอมจ่ายเงินให้ผู้ที่สมัครขอรับเงินไปก่อน แล้วทำการตรวจสอบคัดกรองต่อไป หากพบว่าผู้ที่รับเงินเยียวยาไปซ้ำซ้อนกับการได้รับสิทธิเยียวยาในโครงการอื่น ก็ค่อยหักคืนภายหลัง โดยระหว่างที่ตรวจสอบรัฐบาลควรใช้เวลาจัดระบบเกี่ยวกับการเยียวยาและสวัสดิการทั้งระบบทั้งหลายเสียใหม่ให้เกิดความชัดเจนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าและวิกฤตทางเศรษฐกิจที่จะรุนแรงและอยู่กับเราไปอีกนาน เสนอให้จ่ายไปก่อนอย่างนี้ ฟังดูอาจจะน่าตกใจแต่หากลองคิดกันดูดีๆ บางประเทศเขาจ่ายเงินให้ทุกคนในประเทศไปก่อนก็มี สำหรับประเทศไทยเรานั้นผู้เดือดร้อนมีจำนวนมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนที่สมัครมาด้วยซ้ำ ถ้ากลัวปัญหาจ่ายซ้ำซ้อนก็แก้ไม่ยาก เพราะโครงการอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้จ่าย ถ้าผู้ที่ควรใช้สิทธิ์จากโครงการอื่นมารับเงินจากโครงการ ห้าพัน บาทไป ถึงเวลาจะมารับสิทธิ์จากโครงการอื่นก็สามารถหาเงินที่รับไปคืนมาได้
ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า สำหรับคนว่างงาน ดีเดย์ สิบเจ็ด เมษายน กระทรวงแรงงานเผย ประกันสังคมเตรียมจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มแรงงานรับจ้างที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นระยะเวลา สาม เดือน เตรียมเสนอครม.สิบห้า เมษายนนี้ คาดธนาคารจะทยอยจ่ายเงินได้ภายใน สาม วัน เร็วที่สุดคือ สิบเจ็ด เมษายนนี้ รายงานข่าวนะครับ บอกว่า หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เผยถึงแนวทางการแก้ปัญหาแรงงานตกงานและว่างงาน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยวางแนวทางเยียวยาแรงงานในระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สำหรับระยะสั้นนั้นจะมีการจ่ายเงินเยียวยาแรงงานในระบบที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม คือกลุ่มแรงงานที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย กรณีรัฐบาลประกาศให้หยุดสถานประกอบการจะได้รับเงินเยียวยา สาม เดือน ในอัตรา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ บนฐานเพดานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งกลุ่มนี้ได้รับเงินเยียวยาไปแล้ว ส่วนอีกกลุ่มคือแรงงานรับจ้างที่ภาครัฐไม่มีคำสั่งปิดสถานประกอบการ แต่ได้รับผลกระทบมีอยู่ประมาณ แปดแสน คน จะได้รับเงินเยียวยาเป็นระยะเวลา สาม เดือนเช่นกัน โดยจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ คาดว่าธนาคารต่างๆจะทยอยจ่ายเงินได้ภายใน สาม วัน โดยเร็วที่สุดคือ สิบเจ็ด เมษายนนี้ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนว่างงานนะครับ
กระทรวงการคลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาท อีกหนึ่งโครงการที่ได้รับการตอบรับจากประชาชนได้ดีนะครับอย่างมาก อย่างโครงการเราไม่ทิ้งกัน ทางภาครัฐก็ได้ทยอยส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการคัดกรองแก่ผู้ลงทะเบียนนะครับ โดยหลายรอบนะครับได้รับ เอส เอ็ม เอส ส่งมาแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์จนเกิดคำถามตามมามากมาย เพราะต่างก็ยืนยันว่าตนเองได้รับความเดือดร้อนนะครับ และ ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทำไมจึงไม่ผ่านการพิจารณา ในเรื่องนี้นะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงนะครับ โดยเปิดเผยความคืบหน้าของมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท หลังจากการตรวจสอบและคัดกรองตามหลักเกณฑ์แล้วพบว่า หนึ่ง กลุ่มผ่านเกณฑ์ หนึ่งจุดหกแปด ล้านคนนะครับ ซึ่งอยู่กลุ่มนี้ได้ทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แจ้งผลการพิจารณาและโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ในวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ส่วนกลุ่มที่สองนะครับ ที่ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น คนนะครับ โดยการกรอกแบบสอบถามออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในหัวข้อขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอความกรุณาให้ดำเนินการภายใน สิบ วัน นับจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส เพื่อการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับ ซึ่งเริ่มทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสาม และจะทยอยแจ้งไป จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสาม โดยพบว่าขณะนี้ได้มีผู้เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วจำนวนหลายแสนคนนะครับ และสุดท้ายคือกลุ่มที่สาม กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ จำนวนทั้งสิ้น สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น คนนะครับ ซึ่งทยอยได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณาในวันที่ สิบสอง และ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสาม ไปแล้ว โดยนายลวรณนะครับกล่าวถึงกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์นี้ว่าส่วนใหญ่ไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากได้รับการดูแลผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลผ่านทางช่องทางอื่นแล้ว เช่น ข้าราชการ ผู้รับเงินบำนาญ ผู้ได้รับสิทธิตามประกันสังคม เกษตรกรเป็นต้น นอกจากนี้นะครับ ยังรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ เช่นนักศึกษา นักเรียน ซึ่งยังคงมิได้ประกอบอาชีพเป็นหลัก จนถึงกลุ่มที่ยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เช่น ค้าขายออนไลน์ เป็นต้นนะครับ ทั้งนี้เชื่อว่าทุกๆคนนะครับ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้ และล่าสุดนะครับก็มีข่าวดีจากแฟนเพจของกรุงไทยแคร์นะครับเผยว่าทางกระทรวงการคลังนะครับเปิดให้อุทธรณ์เรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาทผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันเพียงช่องทางเดียวนะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกสาม นี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งก็เป็นข่าวดีเป็นอย่างมาก ระหว่างนี้นะครับหากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาทสามารถติดต่อไปได้ที่ call center ของสำนักงาน เศรษฐกิจการคลังนะครับโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับเฉพาะวันและเวลาราชการครับ
ข่าวดีเกษตรกรเตรียมเฮ กระทรวงการคลัง ชงครม.จ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้าล้านครัวเรือน เกษตรกรนะครับเฮลั่น ที่มีกระทรวงการคลังชงให้ครม.นั้นจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้าล้านครัวเรือนเลยนะครับ ทางกระทรวงการคลังเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับและวิกฤตโควิด สิบเก้า วงเงินรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวน เก้า ล้านครัวเรือนนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม โดยกระทรวงการคลังเตรียมเสนอหลักการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกร เยียวยาภัยแล้งและวิกฤตโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครอบครัวนะครับจำนวนทั้งสิ้น เก้า ล้านครัวเรือนแต่จ่ายครั้งเดียวนะครับซึ่งเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีรายงานข่าวว่าเบื้องต้นได้มีการหารือความเหมาะสมในการจ่ายเงินว่าควรจะเป็นเงินเท่าไหร่ซึ่งมีทั้ง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สามหมื่น บาท ล่าสุดได้ข้อสรุปตรงกันถึงความเหมาะสมว่าควรจะจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในจำนวนหัวหน้าครอบครัว เกษตรกร เก้า ล้านครัวเรือน ทั้งนี้จะยึดโยงข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้ และตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อ การเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส โดยการจ่ายเงินให้กลุ่มเกษตรกรจะจ่ายเพียงรอบเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่างจากการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้อาชีพอิสระที่จ่ายเป็นรายเดือน สาม เดือน ก่อนจะขยายออกไปภายหลัง อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลของกระทรวงการคลังกับ กระทรวงการเกษตรนะครับ ยังไม่ตรงกันในแง่ของจำนวนครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนการเกษตร ขณะที่มีรายงานว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการสั่งการให้ปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตร เพื่อรองรับเงินช่วยเหลือซึ่งที่ผ่านมาเวลามีการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาก็จะมีปัญหาเรื่องข้อมูลไม่ตรงกัน คนได้คนไม่ได้สมัยก่อนตัวเลขชาวนาและผลผลิตข้าวในโครงการประกันรายได้ในอดีตก็มีตัวเลขบวมมาแล้ว แม้จะมีการทำประชาคมก็ตาม แต่เที่ยวนี้ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกันให้มากที่สุด และเฉพาะครัวเรือนที่เดือดร้อนจากพิษภัยโควิด สิบเก้า จริงๆ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของการแจกเงินเกษตรกรนะครับ